วันนี้ช่อง PojzPlaza จะมาสานต่อภารกิจเปลี่ยนปืนทั้งเกมในตอนที่สอง ซึ่งครั้งนี้ผมจะเพิ่มระดับความยากขึ้นโดยการกดลงแรงหนึ่งต่อสี่บอกเลยงานนี้ไม่ง่ายแน่นอนเพราะยิ่งยิงเยอะอาวุธที่ใช้ได้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆเกมนี้ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากศัตรูจนคว้าบูย่ามาได้หรือไม่ไปชมกันเลยตอนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตามเพียงแค่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยมีสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมเป็นประจำก็รบกวนช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับภารกิจเปลี่ยนปืนทั้งเกมใน อี พี ที่สอง หรือว่าหนึ่งปืนหนึ่งคิวนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคือยอดไลค์นี่แบบถล่มทลายมากๆขอไป สามหมื่น คนดูกดมาให้ เจ็ดหมื่น โอ้โหผมนี่รีบเข้าเกมกดอัดคลิปเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเติมความเข้มข้นลงไปในภารกิจโดยการกดลงมาในโหมดแรงค์หนึ่งสี่นะฮะนี่ดูซะก่อนโอ้โห หอนาฬิกือ แดงเถือกจะรอดไหมครับเนี่ยมา วันนี้ตั้งใจจะทำแล้วเราก็ต้องเล่นให้ถึงที่สุดครับจังวันนี้ลงมาได้เคียวก่อนเลย เอาไปตีใครเลยเนี่ยเคียวอุ้ยได้ ยู เอ็ม พี ก็ยังดี อย่างน้อยก็มีปืนใกล้ติดตัวอุ้ยมีเสียงมีเสียง ว่าไงล่ะพ่อหนุ่ม ว่าไงว่าไงล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> โดนเคียวดึงหัวไปหนึ่งดอก เฮ้ยแต่ดีนะใช้อาวุธประชิดต้นเกมเนี่ยเลทเกมเราได้มีปืนเหลือไว้ใช้นะครับเฮ้ย ผู้ไหนวะ มาแต่ไหนอะเรา มีการค่อยๆย่องขึ้นมามองด้วยนะ ใจเย็นจริงๆพ่อหนุ่ม เรียบร้อยโรงเรียน ยู เอ็ม พี นะฮะ กติกาก็จะเหมือนกับเกมที่แล้วเลยนะครับคือใช้ปืนไหนไปแล้วก็ต้องโยนทิ้งและห้ามนำกลับมาใช้อีกเราจะต้องเปลี่ยนปืนทุกๆหนึ่งคิวนะ บ้านยาว อืมเกือบแล้วแต่ไม่แตก มีเสียงขวา เกมนี้บอกเลยถึงจะเป็นโหมดหนึ่งสี่ในแรงค์เนี่ยผมก็จะไม่มีคำว่าแอบนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเราจะใช้ปืนไม่ซ้ำกันได้สักกี่คิว เรียบร้อยอุ้ยขวามีซ้ำไม่ได้ด้วยนะติดรั้วคุณผู้ชม เอ้ย เอาเด้เกลซ่า ตายไหมไอตัวเมื่อกี้ เอ เค ผมเรียบร้อยแล้วนะถอดของแต่งแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับ เอ เค เนี่ยตายแน่นอนตัวนี้มันคนสุดท้ายแต่ว่าไอตัวที่ล้มเมื่อกี้ด้วย เอ ดับเบิลยู อ่ะเขาตายหรือยังน่าจะตายแล้วมั้งใช่ไหมผมไม่ทันมอง เพื่อความชัวร์ผมโยนทิ้งไปก่อนดีกว่าน่าจะตายหลังรั้วนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ชื่อมันขึ้นหรือเปล่าอ่ะมองไม่ทันโอเคผมตีว่าตายแล้วกันน่าจะตายแล้วแหละเพราะว่ามันได้สี่คิวไงเฮ้ย ยิงไม่ได้เดี๋ยวหัวลั่น ตอนนี้เหลือฟาร์มาสกับอูซี่ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวขอหาปืน เติมก่อน เราต้องมีอีกกระบอกหุ้ย เรียบร้อยเตมิน ฟาร์มาสลาก่อย เหลือแต่อูซี่อุ้ยได้คอร์ดพอดี มันก็จะลนๆหน่อยนะคุณผู้ชม ต้นเกมเนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วเลยปืนอะไรก็ยิงๆไปเหอะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเกมเนี่ยมันจะเริ่มงงนะครับบางคนบอกว่าทำไมพี่เล่นแล้วไม่จดไปคือลองนึกภาพความเป็นจริงนะเราต้องหาปืนด้วยเล่นด้วยเสร็จแล้วยังต้องจดอีกเหรอระหว่างจดเนี่ยอาจจะไม่รอดนะ จดไม่ได้หรอกจังหวะนี้มันต้องจำอย่างเดียวนะครับไม่มีเวลาจดอุ้ย ซ้ายหนึ่ง นี่ไง เอ็ม พี สี่สิบ ยังไม่ได้เล่น ผมยังจำได้อยู่เพราะมันเพิ่งห้าคิว ฟาร์มของเหรอ ฟาร์มของเหรอหืม ไม่รู้เรื่อง มีปืนอะไรบ้าง แม็กเจ็ดยิงยุงแก้วยังไม่ได้ใช้ทั้งสองปืนเลยเอายิงยุงมาติดก่อนเฮ้ย จังหวะนี้โอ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 ้ ไอวอแตกอย่างไว เรียบร้อยโรงเรียนปืนคอร์ด โยนทิ้งไปแล้วก็เอาแม็กเจ็ดมาปืนคอร์ดนี่คือโนหนึ่งเรื่องการเจาะไอวอลจริงๆนั่งยิงนี่แป๊บเดียวแตกนะฮะเช็คของก่อนมีปืนอะไรบ้างล่ะพ่อหนุ่มอุ๊ยมี เอส เค เอส ด้วยยังไม่ได้ใช้นะแต่ยังไม่เก็บเพราะว่าแม็กเจ็ดกับยิงยุงเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน เฮ้ยตรงนู้นมีคนชุบแสงขาวยาวแปดเมตรน่าจะชุบเสร็จแล้วมั้งแสงมันหายไปแล้วอะนั่นไง เจอตัวละหนึ่ง กำลังล่อนเลยใช่ไหมเราอะจังวันนี้ สาบก่อน เต็มเต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยฮาล่วงฮากลางอากาศ <laughs> อย่างซวย ลงมายังไม่ทันได้เกิดแตกซะงั้นอุ้ยตรงนู้นตัวหนึ่งหลังตึก แล้วผมก็มือไวด้วยนะรีบยิงแบบนี้ก็ต้องรีบโยนเดี๋ยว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 รถมา งานมาแล้วจังหวะนี้ รูดอูซี่ไปก่อน รูดูซีไปก่อน เหลือแม็กเจ็ด แม็กเจ็ดเสร็จทุกลาย เรียบร้อย หมดสองปืน ยิงได้แล้วก็ต้องโยนเหมือนเดิม หมดตัว ขอถ่ายปืนหน่อยนะน้อน เอามานี่ สเปซกลางหลังอะเห็นนะ คอนเทนต์นี้บอกเลยว่าทุกกระบอกมีค่าจริงๆ เจออะไรต้องเก็บให้เกลี้ยง คนนี้มินิอูซี่นะ คุณผู้ชม อันนี้คือถึงผมจะใช้กระทะตีเขาอะแต่ว่าผมมายิงล้มด้วยปืนที่ไม่ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ผิดกติกานะ
Okay.
คนหนึ่งล้มแม็กเจ็ด คนหนึ่งล้มอูซี่ แล้วก็ได้เป็นสเปซกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มานะฮะ อุ้ยนี่ ไอตัวเมื่อกี้ที่ลงแน่เลย เขาน่าจะลงกันมาหลายคน ออกล่าเลยฮะ เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าถึงมันจะเป็นภารกิจในโหมดแรงหนึ่งสี่เนี่ย แต่ผมก็จะไม่แคมป์นะ
Okay. Nope.
ผมจะวิ่งดึงหัวทั้งเกม ดึงหัวทั้งเกม ดึงหัวทั้งเกม หืม ดึงสามทีกว่าจะโดนหนึ่งที เรียบร้อยโรงเรียนสเปซ ยิงปุ๊บเราต้องรีบโยนปั๊บไปเลย ไม่งั้นมันจะงงนะครับ มัวถือไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะลังเลว่าเฮ้ยใช้ไปหรือยัง โยนโยนไปได้จบๆ เฮ้ย มีเสียงขวา ช็อปปืนแป๊บ ซองยาวแล้วกัน อุ้ย ไม่มาไวจังอะ คนละตัวปะเนี่ย ขอเช็คหน่อย ขอเช็คระยะหน่อย เรียบร้อย นันโน เรียบร้อยโรงเรียนซองยาว ว้าว มี พี เก้าสิบ ด้วย เอามานี่ รู้สึกดวงจะดีนะวันนี้ อุ้ย กดผิด จะวางกับระเบิด หึ นั่นไง มันมีสองตัวจริงด้วย เพราะเมื่อกี้เสียงมันมาสองทาง รอแป๊บนะ ขอช็อปเกาะก่อน เกาะจะแหก ไปฮะ ออกล่า ขยันยิงด้วยนะ ยิงเปลี่ยนปืนก็ยังจะขยันยิงนะเราอะ จ๊ะเอ๋ ไอ้แล้ว หมวกปิว ท่านหลวง เรียบร้อยโรงเรียน พี เก้าสิบ วิเป๋าสาม เกาะสาม เมื่อกี้ไม่น่าไปซื้อเกาะเลย น่าจะมารอเก็บตัวนี้ ว้าว ได้ เอ็ม พี ไฟว์ พอดี รู้สึกจังหวะมันเป็นใจนะ ยิงปืนนี้ปุ๊บ เจอปืนใหม่ปั๊บ ป้า แต่ว่าเลทเกมผมว่าน่าจะไม่เป็นอย่างนี้แน่ๆ ต้นเกมนี่ยังห้าวอยู่ <laughs> ข้างหน้าฮะ มาอีกแล้ว แสงขาวยาวแปดเมตร วนอยู่เนี่ยแหละ หอนาฬิกากับโรงเก็บเครื่องบิน น่าจะเพิ่งชุบกันแน่ๆ ขอส่องก่อน นู่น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  อุ้ยสองคน เห็นปะ บินเป็นแมงวันเลย จังหวะนี้ สับยิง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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว หัวลั่น สลับสับยิง อื้อหือเกือบได้สองคิวล่วงไปหนึ่งล่วงไกลซะด้วยคนที่โดน เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะล่วงนะแต่ว่า เอ็ม พี ไฟว์ ยังไม่ล่วงนะครับ
Okay.
ไปไหนละไม่ใช่ไปชุบกันนะ ยุ่งเลยนะเอาไปล่วงตรงไหนอะ เฮ้ย อืม เอาเรียบร้อย เอ็กซ์ เอ็ม แปด เหลือ เอ็ม พี ไฟว์ เฮ้ย เดี๋ยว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 ครับไม่ได้ใช้ไปแล้วสองปืนตัวที่สามดันโผล่มาอีกโยนก่อน งานมาละเหลือแต่ปืนพก ไปไหนละศพเมื่อกี้ขอไถปืนหน่อยเพื่อน เอาปืนเอาปืนเอาปืนมา เอ็ม หนึ่งสี่ เอ เค Uzi ใช้ไปยังวะ เอ็ม หนึ่งสี่ อ่ะน่าจะยังนะน่าจะใช่แหละเริ่มมึนแล้วเนี่ยเพราะว่ามันสิบห้าคิวแล้วไง เข้าวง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  กล่องนี้อะสเปซ เอ็กซ์ เอ็ม แปด โอ้โห เริ่มซ้ำแล้วรู้สึกจะเริ่มงงๆแล้วขวามือมีคนเรียก AirDrop ตอนนี้ถ้าเกิดให้ไล่เนี่ยสิบห้าปืนที่ผมใช้ไปมีอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำได้ไหมอะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยแต่ว่ามันคุ้นว่าอันไหนเราพอใช้ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวต้องออกวงมาเช็คของก่อนเข้าทั้งอย่างนี้ไม่ได้แน่ เอ็ม หนึ่งสี่ ไม่เอามีแล้วน่าจะต้องเป็นพวกปืน AirDrop อะที่ผมยังไม่ได้จับนะพวกกอซ่าอะไรพวกเนี้ย ทอมสันเออ ทอมสันยังยังไม่ได้ใช้คุ้นอยู่คือตั้งแต่ผมมาทำภารกิจนี้อ่ะรู้สึกว่าการเล่นเกมมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ มันไม่ใช่แค่วิ่งยิงอย่างเดียวนะฮะ มันยิงเสร็จต้องคำนวณอีกต่างหากว่าปืนไหนใช้ไปแล้วปืนที่เหลืออยู่จะพอยิงหรือเปล่าเฮ้ย เจอปลาหมึกโหนได้ จังหวะนี้สลับสับ เอ็ม สิบสี่ เอา โดดอย่างนี้ก็ล่วงดีฮะ รีบซ้ำเลยสัจนิยาชื่ออีหยังวะ เรียบร้อยโรงเรียน เอ็ม หนึ่งสี่ ใช้ปุ๊บโยนปั๊บ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละรู้ว่าปืนหายากต้องเปลี่ยนปืนก็ยังจะขยันยิงอีก ดูซิมีอะไรบ้างโอ้โห เอ ดับเบิลยู เฮ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้โหไม่มีลูก คือถ้าเหลือติดปืนไว้สักลูกหนึ่งอ่ะก็ยังดีนะยังเอาไว้ยิงคนได้ นี่พวกเล่นยิงทิ้งซะหมดเฮ้ยบาเรตมาละจ้าตอนนี้เท่ากับมีสามปืนนะทอมสันบาเรตแล้วก็ปืนพกนะฮะแต่ว่าคนเนี่ยมันเหลือตั้งเจ็ดคน เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพปืนนะจังหวะนี้สิบหกคิวนี่เริ่มมึนแล้วบอกตรงๆ แต่ผมจำได้ว่าพวกปืน AirDrop อะยังไม่ค่อยได้ใช้กอซ่าเนี่ยยังไม่ได้หยิบแน่นอน เช็คบนก่อน ตัวตึงตัวตึงดูสีชุด ชุดเหลืองซะด้วย แลนั่นนะ เจ็บไหม ดวล snipe เหรอ ดวล snipe เหรอดวล snipe เหรอเรียบร้อย ไอวอลหรือจะสู้บาเรต มานี่ไม่ต้องคาน ราชาหล่อจน เรียบร้อยโรงเรียนบาเลต ใส่ชุดแลซะด้วยนะสีเหลืองนี่เพิ่งเคยมาขายรอบเดียวเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อไว้แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงกลับมาขายอีกรอบอ่ะ อุ้ยมี เอส วี ดี ซะด้วยแก้ว ปืนระเบิดไม่มีลูกเหรอ เอส วี ดี มาก็ยังดีคุณผู้ชมตอนนี้เหลือสามคนสุดท้าย ปล่อยหุ่นยนต์ไปเช็คก่อนผมก็มีสามปืนพอดีนะทอมสัน เอส วี ดี แล้วก็ปืนพก ไอ้ทอมสัน เอส วี ดี เนี่ยไม่ห่วงหรอกผมเนี่ยห่วงปืนพกถ้าเกิดว่าเขาโถมมาพร้อมกันสามคนน่ะผมน่าจะไม่รอดแต่ถ้ามาทีละคนเนี่ยก็ไม่แน่ คือขอให้ผมได้มีจังหวะเปลี่ยนปืนเถอะอุ้ยเจอแล้ว ซ้ายสองคนแดงแปรด เอายิงโดนทิ้งอีก เฮ้ย สวยแล้วคุณตี้โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ ทอมสัน งานมาแล้ว ลูดไปก่อนหนึ่งปึ๊บ ไอตัวเนี้ยผมไม่ห่วงคุณผู้ชม อุ้ย เอ ดับเบิลยู ซะด้วยผมห่วงไอตัวสุดท้ายเนี่ยแหละ งานแล้วไงล่ะแล้วไม่มีปืนยิงด้วยเหลือแต่ปืนพก โอ้โห ยังไงจังหวะนี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณผู้ชม เอ ดับเบิลยู หรือ Barrett ดึงหัวไปก่อนสองแปะไม่ล่วง เฮ้ยทำไมทำไมถอยหลังอะปิงเหรอ เอาเด้อ เอาเด้อ ไอ้ โอ้โห โดนเอดับกับบาเลตล่วงเลย เจอปิงอีกต่างหาก แม่เมื่อกี้ผมใจร้อนไปนิดนึงนะถ้าไปกางโคโน่ตรงศพนั้นแล้วเก็บปืนอ่ะก็อาจจะได้ของมาใช้แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะมีปืนที่ผมใช้ไปแล้วก็เป็นได้ โอ้เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จนะครับไม่ได้บูย่านะฮะโอ้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอยากจะดู อี พี ที่สามกันต่อหรือเปล่านะครับถ้าเกิดอยากดูต่อก็ขอสัก สามหมื่น ไลค์ละกันผมเองก็อยากแก้มือเหมือนกันนะอีกนิดเดียวจริงๆเกือบจะหล่อแล้วนะฮะ <laughs>